าพากันเฮ็อยูเดี๋น้องาะจัด,งด,งดงจลงไปถามยำๆถามข้าจบงกันเนาะสบายดีไม่เศ็้อยังยู <laughs> อ๋อหลายคนแทะ <c oughs> โมกมันเนาะ <c oughs> โมกกินกับขา <c oughs> ้าเนาะที่กันมีหลายคนอ่ะทือนเนา คนอันนี้เป็นลูกอะเป็นลูกอะเป็นหลานหลายคนนีลูกเข้าน่ะนั่นเป็นหลานตีมีล้างอยู่โอ้วันนี้ก็ฝนตกนะพี่น้องหัวมดแล้วก็เฮือนมาเท่าน้องหัวโอ้หัวน้องโอ้น้อพี่น้องเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักพี่น้องบ่าจันทร์เดี๋ยนี้ฝนก็ยังตกย่อยๆอยู่บ่าจันทร์ก็มา ทักทายสบายดีดะเะพี่ทอนเออมาเยี่ยมยามลินหายขี่รถผ่านทางก็เลยเห็นพากันนั่งหิ่งไฟอยู่ก็เลยเข้ามาไทยนั้นอันพวกมันเป่าเข่าอันนั้นอ่ะมันเคื่องันันย่านอันนั้นโหนฝนตกหัวใช่หนอ,อืมอืมอืมอ เหตุเงินเพิ่มเงินเพิ่นกระปดพังเลยนะพี่น้องคือมืดแทะอันเขือนเอาบุมีไฟเอ็นไฟฟ้าหนอโอ้แต่เพิงหนอกนาะนั่นหนอจะถึงหัวพระทวารเนเพิงหนอเขาเขาไม่เท่ามีลูกจ็กคนหลายมีเจ็ดคนเจ็ดคน แต่ดามได้เห็นหมดสิเห็นมีสามคนนี่อืาอืมคนนึงยี่คนนึ่งเหรอไงนึงไปจ้างกินไปจ้างยี่จีนก็ฝากเงินฝากคำให้จกจ่ายอยู่ดีไปในเชียม,มือเออห่างก,กับไปเนูเรื่องอข้าเรื่องน้ำกินก็บโบ บัได้อึดตี้ก็หามีพี่กินดีออ่มีมีประเทศมีประเทศเขาพระเท้าบได้เห็รให้หนูบได้เัดเ็ลงสองลงกินหมดลูกชายแบบนี้ลูกชายมันเปทมันอมีแบบไปอยมันปรีสาคนเขาีตัวบปเป้ยงเหียนอะไอ้มันนี่เป้งเหียน เข้าวแล้วอันอันนี้นั่นมุกมันกินกับขา้าวดีหรือว่ามุกมันกินต่างข้าวเขา้าเขา้เขาก็ยังมีดีมีกินเนาะบุมีบุมีโอ้เข้าบุมีเนาะถือว่ามุกมันกินต่งางข้าวเนาะโอ้มุมกมัน มีลายอะมันจันนบบูมี่ซ้อมอันได้มันจะกินกับบูมีซ้ำหนงแล้วอันเทือวนที่บูมีไผพได้ไปหาโลเบียซอกเบียซ์สกเงินให้เบียให้โดยยูกชายมันหนูไปจา้างคนครับเจ้าครับจ้างทั่วไปบูมี่ม,มาเชื่อ มใช่จงพิ่งยูสปีูปมาณที่พวกบักดีกวนี้มันสองหัวนักนก็จียิ้มคนนี่คนบักหะไร <c oughs> ปันกัดก,กินคนเล็กคนน้อยเนอะอืม <c oughs> เศร้าใจน้ำเนอก็เป็นห่วงน้ำกันดูกันอะคนลำบากน้อลลำบากคือกัน่แหละก็เห็นใจคือกันคือคนรวยก็รวยถ้ารวยบ้านโน่แม่นน่คนรวยก็รวยก็ยังไปเมยรเจ็ีนคนรวยก็รวยกมีเบียร์มีเงินไหลคนลำบากก็ลำบากก็มีแต่สู้ซนประเทศตุกีนี่แหละทุกคนก็ซอกกระหาคือกัน กไปกินไปอะไรโอ้เพือนเพิ่นกับซุดโซมหลายเลยพี่น้องเนี่ยใกล้จะปูจะพังแล้วพี่น้องฝนตกหัวคืนนี้คืนนี้หัวแน่นอนคืนนี้เพราะว่าคืนนี้ฝนตกบักหลายพี่น้องอืมคือตอนบ้าจันขี่รถมาเมื่อกี้ก็ฝนตกเงยนนะ ที่นี่เขาพักมือนีมืมอนีีพักเนาะเป็นหลานเนาะแล้วมันจะมีลูกผู้ผู้ชายเสื้อแดงกับผมนั่นเป็นลูกเนาะอันนี้มันลูกเข้ามานั่งกันรึเนี้ยเออเศรษฐลูกกขาไม่เท่าทีมีเจ็ดคนดิเจ็ดคนเขาน้ำเนี่ยถ้าเล็กๆน้อยๆกับกับกับบุพเพอกันกินแล้วเนาะ อืมคนหลายเขาก็ได <wide sea> ้มาเบิ่งมาแยงอยู่ทีลูกเต่าลูกอันลูกไผลูกเคยเขาก็นําออกไม้มากิได้บของกินเขาก็บ่มาแบ่งให้เด้สุกละเต็มสุกบ่สุกหนู เดี๋ยวนี้มีจะค้นจะพากันกินมันดิเนี่ยมีมีมีสามคนเนาะมีแม่เท่าแล้วก็แมอเท่าแล้วก็กับอันนางซีเหลืองกันเนาะอืมนางตัวตัวไปตัวไปรงเรียนบางมือกับบริกกินข้าวอะก็เมี่ะเป็นน้องมือมือมือที่ตัวไปโองคเรียน มื้อที่บริกินเข้าก็มีดิเอเามุมง่ีู่มาดเอีเออคือดเาอันคือสอายนะทั้งนาะแต่ภาษากคำมู่คือแมเแต่ว่านี่มืือกินกับกินมือบริกินกับบริกินเราม่ใชงเนาะคือเบ้าจันกักับพอซื้อสารแล้วอุดมเพื่อนได้ยินาะภาษาคมูเนาะ

นอนไม่เท่าคนว่านอนอันภาษากัมมุแล้วอันเราว่าบางมืออึดเข่าหลายแล้วอึดเข่าดนหลายมือก็เฮ็ดหนังก็เฮ็ดบุได้หน้าเมื่อยหิวพี่น้องดินดิ้เพื่อเฮ็ดหนังก็เฮ็ดบุได้เพลันกลวยเพลันกลวยพลันโซ่เบื่อนโย่ปืนนอนอยากเฮ็ดก็เฮ็ดบุได้นอนเฮ็ดก็เฮ็ดเมื่อยเฮ็ดก็อึดหิวเนี่ยเนาอันลักๆก็คือนจีคาดเข้าคลาดน้ำอะไรพี่น้องเนาะาดสารอาหารนั่นแหละเพราะว่ากินบุไอ้มุติเต็มบุเพียงพอในเฮ็ดหนังก็เลยบุกล้ยมีกำลังวางซาบันไดเนาะ

จุดได้อหรอครับปีอย2-3ปีมาแล้วประยัดซ้ำเหือบุจักอ้หเฮือนก็มืดอันงมดยเนาะนงมแล้วก็จะลมจะพังเลยพี่น้อง ก็พระเจ้ากับบได้ไปหาที่จังหองพระเจ้ากับยุ่งอบไปให้ยุ่งยากของบุรีเป็นจังไดเขาบุหับหรือว่าจังไดหรือว่าเป็นจังไดนักแร่ของเจ็บเนาของจะบตันอืมนิวกระสุนบาราถึงได้ทับจ่างทั่วไปเบาๆบางๆนี่ก็ได้ได้มือเล็กมือน้อยก็ได้เจ้าใดก็ ไอีตุนสงสารกันน้องน้องเนะลำบากอึดยากอึดหิวเก่าพอปันนั้นแถมยัง่วยโรคเป็นมะหยงประญาดอีกบวดสบายอีกแล้วก็หอเฮือนดนดาวบนยุบนกินก็กระจีบปีจะพังหมดแล้วี่น้องหลอดเปลือกอ่ะมันชี่มันงิ้มลูกไม่ดับเข้าน้ำกับบุมีกินอีน้องเปรอกเมื่อไหร่ มันสิมมันงิมกับตกก,ก,กับหมาเมื่อกี้ตังปิะเซีพูดงิม,มเต็นบาปรี<อ>บาแมนงิมมันสิเขมารุจาร์โลน้อพี่น้องเนาะเพื่นอนว่าเมื่อคืนนี้กับบอดี้นอนเมื่อคืนเนาะฝนตกหัวเมื่อคืนยู่นั่งยูง่จนสดแจ่งพี่น้องเพื่อนว่าบอด้รับรอบอดี้นอนยู่ลำบากพี่น้องเพื่อนว่าบมื่อไหร่กับหัวเมืนน่อไหร่เนาะ นี่พี่น้องเป็นหุ่นจูบองจึงแปลงเมื่อวันอากาศพยางปกเก่งวันนี้เมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเด้เมื่อคืนนี้น้องหัวหมดแดน่นทางบ้านว่าจันทร์จะตกมากหลายมึงเห็นเแต่ฝนตกก็ลนลนก่็กกลดน,นี่พี่น้อทงทำขนาดพื้นอันฮะพื้นเอิญกรเจาเป็นเฮือนสุดินน้องฝนตกเมื่อคืนนี้เปียกน,นเปียกมาก อเออบ้าจันก็นลืมทำมันซื้อเสียงยางนาเข่ามันทำไม่เท่าได้ซื้อ,อยางหวัวไม่นาไม่เท่าซื้อ,อยางปลาจื้อเมอื่อนางเทียเอออันนํเมือยงเท่าได้ซื้อเม,ออมนะื่อเท่าเผยนะแล้วนางเทียเนาะจะได้เกิดเป็นกำลังใจให้ครอบครนะัวเนอะสู้ๆอดทนไว้ค่อยๆไปเลย เมื่อได้เมือนึงบางทีลูกเต่าลูกหลานไปซกเบียร์ซกเงินได้บางทีก็บเขาหักจีนมาตบแทนบุญคุณหรือว่าให้จะได้บางทีเขาไปซกเบียร์ซกเงินแม่หมานเขากลับมาตั้งโหตั้งเงินให้เขาเนอะจะได้ก็อดยอดกินสุสุนไปแหละกับมอดมีทางวัจันกษตรคอตัวลายกับก้อนเนอะอยู่ดีมวยแห่งมัตสุภุสุคนเนอะคอตัวลายกับก้อนสบายดีไหมเท่าสบายดีด้วยเดี่ยวไปน้องเๆก็ถือว่าลำบากเนาะพี่น้อง ผสมสารเขาทั้งสองคนสามคนันเออบรรยุบันหอเฮือนกับปวดทีพังมาแล้วพี่น้องเนาะคือด้านด้านหลังของบ้านจันนี่แหละแล้วก็บุมียังกินเลยพี่น้องมีแต่เอามันนะพี่น้องเนาะมันสองหัวเท่านั้นเนาะคือมกมันแล้วก็จะแบ่งแบ่งกันกินเนาะคือเข้ากลนกับบุมีเนาะแถมยังทั้งสองคนเขาเจ้ากับสบายนะพี่น้องเนาะแล้วก็ลูกเพื่อนหันบังมือบังนั้นไปย์หงห้าหงเหียนก็บังมือกับบริกรเข้านะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าโอ้โหทั้งทัน้องเห็นใจสุดๆเลยก็บบุมี่อย่างสู้เหลือขใคเจ้าน้องก็มีแต่เป็นกำลังแห่งใจให้กันกันแล้วกันน้องเนาะก็ต้องขอคำว่าขอบใจท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เข้ามาฟังชมคลิปนี้น้องเราจะขอคำว่าขอบใจท่านผู้ชมที่มาทำโฆษณาของบาจันตลอดมาหนุ่มๆกับม้าที่บาจันก็จะได้ขอตัวลาพี่น้องๆกลับกอนพี่น้องเนาะไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ว้าวจันตัวขอเก่าทำมาสบายดี